วีดิทัศน์นำเสนอผลงานเพื่อคัดเลือก ครูดีศรีรัชมังคลาภิเษก ประเภทครู กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ รัชมังคลาภิเษก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนน้ำพองพัฒนศึกษา รัชมังคลาภิเษก มีครูขอรับการพิจารณาคัดเลือก สี่ คนคือ นางสาวรุ่งอรุณแซ่อึ้ง นางสุภารัตน์ปานี นางชลิตาพรสุวรรณ และนางพนิตาทับซ้าย หนึ่ง คุณครูรุ่งอรุณแซ่อึ้ง ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คุณครูรุ่งอรุณ มุ่งมั่นและตั้งใจในการทำหน้าที่ครูเป็นอย่างดีเสมอมา โดยตั้งปณิธานว่า ตลอดชีวิตของการเป็นครูของข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณของการเป็นครู ให้ความรู้ ความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง หวังดีในชีวิตศิษย์ ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ซึ่งคุณครูรุ่งอรุณได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย ได้แก่ เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี รางวัลเข็มเกียรติยศ ครูต้นแบบกรมสามัญศึกษา รางวัลข้าราชการดีเด่น ครูดีสีน้ำพอง นอกจากนี้ยังพัฒนาตนเองเพื่อหาความรู้และประสบการณ์ ในการเข้าร่วมอบรมสัมมนากับหน่วยงานต่างๆอย่างสม่ำเสมอ และเรียนรู้สิ่งต่างๆ ทางโลกอินเทอร์เน็ต เรียนออนไลน์ เป็นวิทยากรอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร วิทยากรอบรมการเพาะเห็ดแบบครบวงจร นักพยากรณ์มืออาชีพด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซี และมีความสามารถพิเศษคือ สามารถสื่อสารได้ ห้า ภาษา ได้แก่ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนาม ภาษาเขมร และภาษาอีสาน สอง คุณครูสุภารัตน์ปานนี้ ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีความมุ่งมั่นในการจัดกระบวนการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และวิชาเคมี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งครูสุภารัตน์เคยทำหน้าที่ครูอนามัยในโรงเรียน และตระหนักถึงปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยเรียน จึงมีโครงการสำคัญสำคัญดังนี้ สร้างความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการรณรงค์การป้องกัน และแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ร่วมกับเทศบาลตำบลลำน้ำพอง และโรงพยาบาลน้ำพอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ครูที่ปรึกษาชุมนุม ยสร เยาวชนส่งเสริมสาธารณสุขในโรงเรียน และอย.น้อย โครงการคุ้มครองผู้บริโภคในโรงเรียน นอกจากนี้ยังสนับสนุนและให้ความร่วมมือด้านสาธารณสุข โดยร่วมกับครอบครัว บริจาคสร้างอาคารสิริธรรมธร โรงพยาบาลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สาม คุณครูชลิตาพรสุวรรณ ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เป็นครูผู้ฝึกสอน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ร่วมขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล จนสามารถผ่านได้เป็นรุ่นที่สาม จัดทำโครงการกิจกรรมการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี Professional Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สู่สถานศึกษา จนเป็นที่ประจักษ์ เข้าร่วมสัมมนาทางวิชาการ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ให้เกียรติ ยกย่อง ชมเชย และให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานในโอกาสต่างๆ สี่ คุณครูพนิตาทับสาย ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีความมุ่งมั่นในการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก ด้วยความมุ่งมั่นและอุตสาหะ จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมตะวันตกอยู่เสมอ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ เป็นครูแนะแนวที่ช่วยเหลือนักเรียนเมื่อมีเรื่องปรึกษา จัดหาบริการด้านทุนการศึกษา แก่นักเรียนด้วยความเต็มใจ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ผู้ปกครองนักเรียนอยู่ในสภาวะการที่เดือดร้อน ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน จนเป็นที่รักและไว้ใจของเพื่อนครู นักเรียน และสามารถแก้ปัญหาให้คำปรึกษาแก่นักเรียนได้เป็นอย่างดี